สวัสดีครับ กรุงศรีอยุธยา เป็นอาณาจักรไทยโบราณ ยาวนานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี แต่ในวันที่ เจ็ด เมษายน พศสองพันสามร้อยสิบ ก็ถึงกาลอวสาน วันนี้รายการมิสเตอร์ชาร์กเล่าเรื่อง ดำเนินรายการโดยมิสเตอร์ชาร์ก ขอดำเนินรายการเล่าเรื่องปฐมบทกรุงศรีอยุธยาล่มสลาย เข้าสู่ยุคใหม่แห่งกรุงอโยธไม่ใช่สิ แห่งกรุงสยามหรือประเทศไทย ณ บัดนี้ หลังจากกรุงศรีอยุธยาถูกทัพพม่าของพระเจ้ามังละจากกรุงอังวะ จากประเทศพม่าเข้ากระหน่ำตีจนแตกพ่ายไป สมเด็จพระเจ้าอุทุมพร พระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์บ้านพลูหลวง ได้ถูกกวาดต้อน ได้ถูกกวาดต้อนไปพร้อมกับชนชั้นสูงในราชวงศ์บ้านพลูหลวง แห่งกรุงศรีไปอยู่ที่กรุงรัตนบุระอังวะ นั่นเอง ความสำเร็จของทัพพม่าในครั้งนี้ได้ความช่วยเหลือจากเนเมียวเสหบดี มังมหานรธา และพระเจ้ามังละ แต่ที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คืออาแซวุนกี้ อาแซวุนกี้ คือแม่ทัพสุดเก่งกาจของพม่า พม่าที่มีกรุงอังวะเป็นเมืองหลวง พม่าได้กรีธาทัพหลายแสนคนบุกตีทางเหนือของอโยธยา และอีกทางหนึ่งของอโยธยา เข้าตีไปเรื่อยๆ ตอนแรกนั้นยกกองทัพมาถึงที่ทางเหนือของทางเหนือของอโยธยา แต่ก็ติดที่หมู่บ้านหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ชื่อว่าหมู่บ้านบางระจัน ชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้ต้านทัพพม่าได้นานถึงแปดครั้ง ขอปืนใหญ่จากกรุงศรีอยุธยาให้มาต้านทัพพม่า ช่วยอยุธยารบกับพม่า แต่สุดท้ายกรุงศรีก็ไม่ยอมส่งปืนใหญ่ไปให้ เพราะกลัวพม่าจะปล้นเอาไปใช้เอง ตอนนั้นชาวบ้านบางระจันได้ถูกกำจัดลงพร้อมกับค่ายของพวกเขา ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้า หนึ่งปีหลังจากที่ทัพพม่าได้เข้าสู่แผ่นดินไทยเข้าตีอยุธยาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสามร้อยแปด หลังจากตีค่ายบางระจันในศึกครั้งที่แปดใน สองพันสามร้อยเก้า ได้ ก็รีบยกทัพเข้าโอบล้อมกรุงศรีอยุธยาเอาไว้ ทัพพม่าเริ่มพิชิตอยุธยาได้ตรงป้อมมหาชัย ก่อนที่จะทำลายอยุธยาจนราบเป็นหน้ากองนั่นเอง หลังจากนั้นกรุงศรีอยุธยาก็เสียเอกราชให้กับพม่านั่นเอง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ทรงนำกองทัพห้าร้อยคนหนีออกจากกรุงศรีอยุธยาก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะจะแตกพ่ายแก่พม่า และไปรวบรวมกำลังพล ที่ แถวแถวจันทบุรี ก่อนที่จะยกทัพเข้าตีจันทบุรีจนแตกพ่ายไป พระยาจันทบูรหรือพระหรือเจ้าเมืองจันทบุรีวางแผนที่จะลอบปลงพระชนม์พระเจ้าตากสิน แต่เนื่องจากมีคนมาแจ้งข่าวให้พระองค์ท่านก่อน พระองค์ท่านเลยรอดมาได้ และตีเมืองจันทบูรแตกได้ในที่สุดนั่นเอง พระเจ้าตากสิน สั่งให้ไพร่พล ทำการทุบหม้อข้าวหม้อแกงหลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้ว เราจะไปกินข้าวอีกทีที่เมืองจันทร์ในตอนเช้า ถ้าตีเมืองจันทร์ไม่แตกก็ตายกันให้หมดเลย ซึ่ง การพูดของพระเจ้าตากสินในครั้งนี้ทำให้ทหาร ฮึกเหิมเข้าตีจันทบูรจนแตกในที่สุดนั่นเอง หรือจันทบุรี ก่อนที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจะยึดจันทบุรีได้สำเร็จ ก่อนที่จะต่อเรือ หนึ่งร้อยลำ ล่องไปตามแม่น้ำเจ้าพระยา ก่อนที่จะไปถึงค่ายโพสามต้น ที่มีทัพพม่าของอาแซ เอ้ยไม่ใช่สิ ที่มีทัพพม่าจำนวน สามพัน คน ที่ดูแลด้วยซุกี้พระนายกอง ซุกี้พระนายกอง ได้ตั้งค่ายอยู่สองค่ายสองฝั่งเข้าต่อสู้กับพระยาตากสินหรือพระเจ้าตากสินมหาราช แต่ด้วยความเก่งกาจของพระองค์ท่านทั้งสอง จะเรียกว่าพระองค์ท่านไม่ได้ เพราะซุกี้ไม่ใช่ เพราะซุกี้พระนายกองไม่ใช่พระมหากษัตริย์ ทั้งสองคนได้เข้าสู้กัน อย่างสูสี แต่สุดท้ายพระเจ้าตากสินก็มีชัยชนะเหนือค่ายพม่าที่โพสามต้น เลยสามารถกอบกู้กรุงศรีอยุธยาได้ในที่สุดนั่นเอง ใช้เวลาเพียงแค่เจ็ดเดือน ในการรวบรวมกำลังพลและกอบกู้เอกราชให้กับชาติไทย ได้ในที่สุด นับเป็นพระมหากษัตริย์องค์หนึ่ง ที่มีความสำคัญต่อชาติไทยเป็นอย่างมากนั่นเองครับ หลังจาก จัดหลังจากจัดการ กอบกู้กรุงศรีอยุธยาเรียบร้อย ก็ก่อตั้งกรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรขึ้นมาเป็นเมืองหลวงของไทย หลังจากนั้นก็ทำการปราบก๊กเจ้าพระฝาง ก๊กเจ้าพิษณุโลกและก๊กต่างๆที่ตั้งตนไม่ไม่อยู่ในภายใต้การปกครองของสยามนำโดยพระเจ้าตากสินมหาราช พระเจ้าตากสินก็ทรงยกกองทัพรวบรวมดินแดนไทยปราบก๊กเจ้าพระฝางและก๊กต่างๆจนสามารถรวบรวมดินแดนไทยให้เป็นแผ่น สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสามารถยึดเมืองเวียงจันทร์และ เมืองและเมืองต่างๆรอบๆเวียงจันทร์รวมถึงทั้งประเทศที่มีเวียงจันทร์อยู่ในนั้นนั่นก็คือประเทศลาวให้เป็นอยู่ให้อยู่ภายใต้การปกครองของไทย ได้ในที่สุด สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงเป็นพระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทย ยาวนานถึง สิบห้า ปีตั้งแต่ สองพันสามร้อยสิบ ถึง สองพันสามร้อยยี่สิบห้า หรือก็คือ กรุงศรีอยุธยาแตกเมื่อ หนึ่งเจ็ด หกเจ็ด หรือก็คือปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับ ซึ่งเมื่อถึงพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า พระเจ้าตากสิน พระองค์ท่าน ทรงสติฟั่นเฟือง จนทำให้เกิดการก่อกบฏยึดอำนาจและยึดเมืองธนบุรีได้ สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก หรือท่านทองด้วง ที่ยกทัพไปตีเขมรอยู่นั้น ที่ได้รับคำสั่งจากพระเจ้าตาก เลยได้ทำการรีบยกทัพมาปราบกบฏ และสำเร็จโทษพระเจ้าตากสินมหาราช หลวงพิชัยอาสาหรือหลวงพิชัยดาบหัก ผู้เป็นทหารคู่พระทัยของพระเจ้าตากสิน ไม่อยากเป็นเจ้าบ่าวสองนาย อยากจะตายตามพระเจ้าตาก เพราะชาตินี้ไม่ใช่สิ เพราะชาตินี้ เพราะชาตินี้ต้องการจะรับใช้พระเจ้าตากเท่านั้น สมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกเลยสำเร็จเลยสำเร็จ หลวงพิชัยดาบหักตามพระเจ้าตากสินไปนั่นเอง ก่อนที่ท่านจะได้ก่อตั้งราชวงศ์จักรีขึ้นมา และก่อตั้งกรุงเทพมหานครขึ้นมานั่นเอง สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือท่านทองด้วง พระองค์ท่านทำสงครามกับพม่า ก็คือสงครามเก้าทัพนั่นเอง จะเป็นยังไงต่อนั้น รอติดตาม